ทัวร์ลงหนักแฟนๆไม่พอใจ ร้านเวียดนามทำกับลิซ่าแบบนี้ได้หรือ หลังไอดอลสาวเดินเข้าไปซื้อของ ด้านสัญญา วาย จี ไม่คืบหน้า หลุดอีกแล้ว Blackpink เตรียมย้ายค่ายยกวง ผู้บริหารค่ายใหม่เคลื่อนไหวใน ไอ จี แบบนี้ชัดเจนแล้วหรือไม่ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ เหมือนจะเป็นช่วงหยุดพักผ่อนยาวๆสำหรับสาวลิซ่า Blackpink หรือลิซ่าลาลิสามโนบาล หลังจากที่จบการแสดงโชว์ที่ Crazy Horse Paris ไป เมื่อช่วงปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมานั้น เจ้าตัวก็ได้เที่ยวพักผ่อนที่ปารีสอยู่หลายวัน ก่อนที่จะเดินทางกลับไปยังประเทศเกาหลีใต้ แต่จู่ๆก็ได้มีภาพออกมาว่าเจ้าตัวนั้นโผล่มาที่ประเทศไทยเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณพ่อมาโคอย่างอบอุ่น แต่ก็ทำเอาเหล่าชาว Blink นั้นอึ้งกันมากๆ เพราะเจ้าตัวเพิ่งจะไปถึงประเทศเกาหลีเอง แต่ไม่นานก็โผล่มาอยู่ที่ประเทศไทยซะแล้ว แถมล่าสุดก็ยังว้าไปประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนาม เพื่อเที่ยวพักผ่อนกับเพื่อนๆแก๊งนางเอกสาวอย่างเดียนาฟีโป โดยสาวลิซ่าถูกพบว่าช้อปปิ้งที่ร้านขายเสื้อผ้าในเมืองโฮจิมินห์ ซึ่งลิซ่าก็แต่งตัวแบบสบายๆ และสวมหน้ากากอนามัย แต่อย่างไรแฟนๆที่พบเห็นก็ยังจำเธอได้จากทรงผมบ๊อบ แถมยังสวมเสื้อผ้าและกระเป๋าที่เป็นแบรนด์ซีลีนทั้งตัว ซึ่งอันนี้แฟนๆหลายคนก็คาดว่าสาวลิซ่าน่าจะ enjoy กับทริปนี้สุดๆซึ่งภายในภาพที่ถูกเผยแพร่ทั่วโลกออนไลน์นั้น มีทั้งภาพที่เธอกำลังเลือกเสื้อผ้ากับเพื่อนๆ และภาพที่นั่งอยู่ในร้านพร้อมถุงช้อปปิ้ง รวมไปถึงภาพล่าสุดที่ถูกปล่อยออกมา เป็นภาพที่ลิซ่าอยู่บนถนนเตรียมจะขึ้นรถนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นก็มีแชทของแฟนเวียดนามออกมาด้วย โดยมีเพื่อนของคนที่โพสต์ภาพลิซ่าเผยว่า เพื่อนของฉันวิ่งไปหาลิซ่าที่ถนน หลังจากที่เธอไปช้อปปิ้ง หลายคนจำเธอได้ ทุกคนแค่ถ่ายรูปและรักษาระยะห่างเท่านั้น ซึ่งแฟนๆต่างชาติก็ชื่นชมแฟนเวียดนามที่ไม่ได้เข้าไปรบกวนลิซ่าแม้ว่าจะเห็นเธอในที่สาธารณะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆค่ะ แต่อย่างไรภาพที่เธอกำลังช้อปปิ้งอยู่ในร้านขายเสื้อผ้านั้น ทาง เฟซบุ๊ก ของร้านเสื้อผ้าดังกล่าวก็ยังได้ออกมาโพสต์ภาพยืนยันด้วยตัวเอง ถึงการมาเยือนของไอดอลสาว พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าคุณลิซ่า Blackpink มาเยี่ยมชมร้านของเรา ไม่เพียงเท่านั้นทางร้านยังได้โพสต์ภาพบิลชำระเงินโดยละเอียดที่เธอและเพื่อนๆไปซื้อของด้วยกันอีกด้วย ในขณะที่หลายคนค่ะก็แฮปปี้ที่ได้เห็นสาวลิซ่า enjoy กับการช้อปปิ้ง แต่ก็มีแฟนคลับอีกกลุ่มที่ถึงกับเดือด ออกมาแสดงความคิดเห็นระอุโซเชียลในทันที เนื่องจากเห็นได้ชัดว่าพนักงานของร้านเป็นคนถ่ายภาพและคลิปวิดีโอของลิซ่าเอง แถมยังถ่ายรูปบิลราคาสินค้าที่ลิซ่าและเพื่อนๆซื้อออกมาเปิดเผย ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำมากๆ และถือว่าเป็นการบุกรุกความเป็นส่วนตัวของลิซ่า ส่งผลให้ชาวเน็ตหลายคนแสดงความคิดเห็นผิดหวังกับร้านค้านี้อย่างมากมาย โดยแฟนๆนั้นได้มีการเข้าไปแสดงความคิดเห็นว่าโปรดเคารพความเป็นส่วนตัวของไอดอลเพื่อให้พวกเขายังคงสามารถเยี่ยมชมเวียดนามได้ คุณจะเปิดเผยใบเรียกเก็บเงินของลูกค้าเช่นนี้ได้อย่างไร นี่คือพฤติกรรมของซาแซงแฟนเป็นต้น ซึ่งจากประเด็นดราม่านี้ท่ามกลางการโต้เถียงที่ร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ ก็ทำให้เพจ Facebook ของร้านได้ลบโพสต์ดังกล่าวทิ้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ในขณะที่ล่าสุดก็มีคนเห็นว่าลิซ่ากลับมายังประเทศไทยแล้ว ก็ทำเอาอึ้งกันอีกรอบ ว่าเจ้าตัวนั้นวาร์ปเก่งมากๆ ทำชาวบลิงพากันออกมาแซวว่าเวียดนามก็แค่ปากซอยเท่านั้น การนี้สาวลิซ่าจะวาร์ปไปเที่ยวที่ไหนต่อหรือไม่ก็ต้องรอติดตามกันค่ะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจ หลังจากที่มีภาพโรเซ่หนึ่งในสมาชิก Blackpink อยู่ร่วมเฟรมกับรอนเพนนีประธานโคลัมเบียเรคคอร์ดค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ของอเมริกา ตามที่หลายคนคาดเดาว่าสมาชิก Blackpink อาจจะเข้าสู่ตลาดอเมริกาโดยตรง โดยการเซ็นสัญญากับโคลัมเบียเรคคอร์ดไม่ใช่ วาย จี Entertainment แล้วแน่ๆ แต่อย่างไร วาย จี ก็ได้ออกมาตอบเกี่ยวกับประเด็นภาพของโรเซ่แล้วว่า ยังไม่มีการตัดสินใจใดๆทั้งสิ้น ในขณะที่ล่าสุดก็มีคนตาดีจับสังเกตเห็นเจนนิเฟอร์ มารารีประธานค่ายโคลัมเบียเรคคอร์ดได้มีการกด follow ไอ จี ของ Blackpink ทั้งเจนนี่ จีซู โรเซ่ และลิซ่าแบบครบทั้งวง งานนี้จะมีความหมายว่าอย่างไร หรือนี้จะเป็นสัญญาณที่ว่าทั้ง สี่ คนจะเลือกเข้าสู่วงการเพลงในอเมริกาอย่างจริงจังแล้วหรือไม่ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ